นึกถึงการเมืองไทยที่กำลังหมุนวนในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดบางทีคุณอาจสงสัยว่าพรรคการเมืองจะนำพาชาติไปทางไหนนั่นคือหัวใจของเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ที่จะทำให้คุณอยากรู้ต่อไปแต่ที่นี่เองที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาลองนึกภาพดูสิหากหัวหน้าพรรคใหญ่คนหนึ่งตัดสินใจเชิญผู้เชี่ยวชาญระดับท็อปมาคุยกันเพื่อหาทิศทางของประเทศ แทนที่จะพูดแบบเดิมๆอย่างเดียวมันอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เลยทีเดียว ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนาฬิกาที่พรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้เดินทางเข้าสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมก่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคหรือที่เรียกสั้นๆว่ากกบห.ซึ่งเป็นกลุ่มผู้นำสูงสุดของพรรคที่รับผิดชอบวางแผนและตัดสินใจเรื่องต่างๆของพรรคเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติงานของพรรคในอนาคตซึ่งนี่เป็นการประชุมนัดแรกหลังจากมีการปรับเปลี่ยนทีมงาน นายอภิสิทธิ์ได้กล่าวก่อนเริ่มประชุมว่าวันนี้พวกเขาจะพูดคุยกันหลายเรื่องแต่เวลามีน้อยมากทำให้ต้องเร่งรีบให้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหนึ่งของการประชุมนายอภิสิทธิ์เปิดเผยว่าเขาได้ติดต่อผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามท่านเพื่อมาร่วมพูดคุยกับสมาชิกพรรคในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนาฬิกาและขณะนี้ผู้ที่ยืนยันเข้าร่วมแล้วได้แก่นายสุวิทย์ เมษินทรีย์อดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการเมืองและเศรษฐกิจระดับสูง นายบรรยง พงษ์พานิช ประธานกรรมการบริหาร องค์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรที่เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการชั้นนำในวงการการเงินไทยและนางสาวจรีพร จารุกร รองประธานกรรมการของกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ในธุรกิจต่างๆเช่นพลังงานและอสังหาริมทรัพย์ ทั้งสามท่านได้ตอบรับแล้วและผมเชื่อว่าในวันนั้นจะมีข้อมูลและมุมมองมากมายที่พวกเขาจะแบ่งปันเพื่อให้เป็นการบ้านที่ดีเยี่ยมสำหรับเราทุกคนนายอภิสิทธิ์กล่าวด้วยน้ำเสียงยินดีซึ่งการเชิญเหล่านี้ไม่ใช่แค่การรวมตัวธรรมดาแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนภายนอกที่มีความรู้เชิงลึกได้มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักการเมือง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าเขาต้องการเริ่มต้นการทำงานในลักษณะนี้เพื่อให้สังคมเห็นสองประเด็นสำคัญประการแรกความรับผิดชอบหลักของพรรคการเมืองคือการดูแลประโยชน์ของชาติและปัญหาของบ้านเมืองซึ่งในปัจจุบันเรามักได้ยินพรรคต่างๆพูดถึงภาพรวมของประเทศน้อยมากลองนึกถึงเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัวหรือปัญหาสังคมที่ซับซ้อนเช่นความไม่เท่าเทียมกันคุณจะเห็นว่าการพูดถึงภาพใหญ่นี่สำคัญมากเพราะมันช่วยให้เราเห็นทางออกที่ยั่งยืน อีกประการหนึ่งในวันนั้นพวกเขาจะไม่เน้นการนำเสนอวิสัยทัศน์ของพรรคเองแต่ต้องการให้ผู้คนเห็นว่านักการเมืองสามารถฟังคนอื่นได้จริงๆไม่ใช่แค่บอกว่าเราทำอยู่แล้วหรือเรารู้อยู่แล้วแต่ให้บุคคลภายนอกที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำทางความคิดสังคมสะท้อนกลับมุมมองที่แท้จริงซึ่งอาจช่วยให้เราเห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่หรือโอกาสที่พลาดไปตัวอย่างเช่นการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากธุรกิจการเงินอาจช่วยอธิบายว่าปัญหาเศรษฐกิจส่งผลต่อชีวิตชาวบ้านอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามการเคลื่อนไหวแบบนี้ของพรรคประชาธิปัตย์อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเมืองที่เปิดกว้างขึ้นแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการพึ่งพาบุคคลภายนอกมากเกินไปอาจทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ของพรรคเองหรือบางคนอาจสงสัยว่ามันเป็นเพียงการแสดงเพื่อสร้างภาพลักษณ์เท่านั้นแต่แล้วมันอาจเป็นการเปิดประตูให้กับมุมมองใหม่ๆที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้จริงๆก็เป็นได้ คุณคิดว่าแบบไหน การเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากภาคธุรกิจและการเมืองแบบนี้จะช่วยให้การเมืองไทยก้าวหน้าไปในทางที่ดี หรือมันอาจกลายเป็นแค่ งานประชุมที่ไม่เกิดผลอะไร และถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์สิครับ อยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรบ้าง